นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ
นักบริหารรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนานำพาคลองน้ำใสรุ่งเรืองกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลคลองน้ำใส
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ที่เคารพรักทุกท่านการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสมาถึงแล้วอดีตเอาไว้เตือนใจปัจจุบันคือสิ่งที่เห็นมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาสู่อนาคตเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจการเกษตรการท่องเที่ยวสังคมการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและการกีฬาที่โดดเด่นเพื่อให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและเป็นตำบลต้นแบบของการพัฒนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงยั่งยืนพ่อแม่พี่น้องโปรดให้การสนับสนุนเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสโปรดเลือกนายสุรศักดิ์แกมนินเป็นนายกอบตคลองน้ำใสคนใหม่โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนักบริหารรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนานำพาคลองน้ำใสให้เจริญรุ่งเรืองนายสุรศักดิ์แกมนินอดีตรองนายกอบตคลองน้ำใสเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้พร้อมส่งเสริมทุกการพัฒนามุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาสู่อนาคตเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจการเกษตรการท่องเที่ยวสังคมการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและการกีฬาที่โดดเด่นส่งเสริมโครงการโคบาลบุรพาตำบลคลองน้ำใสเพื่อให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและเป็นตำบลต้นแบบของการพัฒนาที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงยั่งยืนพ่อแม่พี่น้องโปรดให้การสนับสนุนเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสคนใหม่โปรดเลือกนายสุรศักดิ์แกมนินโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ยังเป็นคนเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านจนต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ มาด้วยหัวใจที่ยังเป็น
ตำบลคลองน้ำใสจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสู่อนาคตชุมชนวิถีใหม่ New Normal นายสุรศักดิ์แกมนินอดีตรองนายกอบตคลองน้ำใสผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลใส่ใจการพัฒนาขออาสาขอโอกาสสารงานต่อก่องานเดิมริเริ่มงานใหม่ด้วยความทุ่มเทสุดหัวใจและตั้งใจจริงไม่ทิ้งปัญหาโปรดเลือกนายสุรศักดิ์แกมนินเป็นนายกอบตคลองน้ำใสคนใหม่โปรดกา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์สอง
ดอทคอม
เบอร์สอง เบอร์สองนักบริหารรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนานำพาคลองน้ำใสให้เจริญรุ่งเรืองเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้มาพร้อมกับทีมผู้บริหารมืออาชีพนางสาวเตียงทองจันทผิวอดีตรองนายกนายสลายุทธกันหาสูงเนินอดีตสมาชิกสภาหมู่หนึ่งนายสมชายนิ่มมณีรัตน์อดีตประธานสภาทีมงานพร้อมทำหน้าที่ในการพัฒนาส่งเสริมมุ่งเน้นให้ตำบลคลองน้ำใสบ้านเราก้าวหน้าอย่างมีทิศทางโปรดเลือกนายสุรศักดิ์แกมนินเป็นนายกอบตคลองน้ำใสคนใหม่โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ฟอร์มตัวใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าฟอร์มวงใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าบุญบ้านเฮายกมือซอยบ้านมาจ้างไปซอยงาน เมื่อถึงวันหมอกจางทางฟ้าเปิดขอแจ้งเกิดบนทางเก่าเดินก้าวใหม่ ร้องเพลงรักฝากเสียงลำแลกน้ำใจอย่าทิ้งให้
นายสุรศักดิ์แกมนินเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความรู้ความสามารถมากด้วยประสบการณ์และเป็นผู้มีจิตอาสาร่วมใจพัฒนาช่วยเหลืองานชุมชนมีความเสียสละให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อสังคมและให้การสนับสนุนหน่วยงานของรัฐและชุมชนด้วยความจริงใจตำบลคลองน้ำใสจะสดใสและก้าวไกลถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาเราจะทำให้ตำบลคลองน้ำใสเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสังคมการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมส่งเสริมโครงการโคบาลบุรพาตำบลคลองน้ำใสและส่งเสริมการกีฬาของเด็กและเยาวชนให้ได้มาตรฐานสากลมีคุณภาพชีวิตดีมีความสุขโดยยึดหลักแนวคิดให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างแท้จริงวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้ำใสคนใหม่โปรดเลือกนายสุรศักดิ์แกมนินเป็นนายกอบตคลองน้ำใสคนใหม่โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้ชุมชน ถนนคูคลองหนองฝายน้ำไฟไม่ให้ตกหล่น ไม่คดโกงประชาชน มุ่งให้ตำบลเรานั้นเจริญ
เลือกคนดีมีคุณธรรมมีความรู้และมีความสามารถมาพัฒนาตำบลคลองน้ำใสของเราให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงยั่งยืนและเป็นต้นแบบตำบลพัฒนาโปรดเลือกนายสุรศักดิ์แกมนินเป็นนายกอบตคลองน้ำใสคนใหม่โปรดกาเบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สองอนาคตของตำบลคลองน้ำใสจะสดใสจะก้าวไกลถ้าร่วมใจเปลี่ยนแปลงและพัฒนาโปรดเลือกนายสุรศักดิ์แกมนินเป็นนายกอบตคลองน้ำใสคนใหม่โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนักบริหารรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนานำพาคลองน้ำใสให้รุ่งเรือง
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็ใจเดียวหากรักใครแล้วไม่เบี้ยวซื่อสัตย์รักเดียวคงทนพ่อแม่ท่านอยากอุ้มหลานพี่นั้นอยากอุ้มหน้ามน อยากสละโสดเต็มทน รับรักสักคนเธอสาว